สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขาได้เห็นผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่มีฟอร์มการเล่นที่ดูดีขึ้น ภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ๊อด เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร หลังจากที่ได้จบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการพิเศษอย่าง All Star Super Match ที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมเกาหลีใต้ไปได้ทั้ง2ชุด ซึ่งเพื่อนบ้านที่ใส่ใจทีมชาติไทยอยู่เสมออย่างเวียดนาม ก็ได้เกิดความกังวลใจในผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ๊อด เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร ซึ่งก็เป็นการหวนกลับมาทำทีมชาติไทยอีกครั้งของโค้ชอ๊อดในรอบ 8 ปี ตั้งแต่ยุค7เซียนของทีมชาติไทย และมีเป้าหมายที่จะทำให้ทีมชาติไทยติดท็อป 10 ของโลก และผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิกให้ได้ เรามาฟังกันว่าชาวเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนแรก เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า การกลับมาครั้งนี้ของโค้ชอ๊อดทำให้ทีมชาติไทยนั้นพัฒนาขึ้น และเขาก็เป็นคนสร้าง7เซียนมาก่อน ทีมชาติไทยนั้นน่ากลัวขึ้นมาทันที ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อเรื่องนี้ว่า โค้ชไทยคนนี้เก่งมาก ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำให้ไทยไปสู่ระดับโลกได้ในยุค7เซียน และกลับมาทำทีมชาติไทยอีกครั้ง ในช่วงที่มีดาวรุ่งที่กำลังฟอร์มดี และรุ่นพี่ที่กำลังฟอร์มเยี่ยมด้วย มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ตอนแรกฉันคิดว่าทีมเวียดนามมีโอกาสในการคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งนี้ถึง 80% แต่ในตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึก 50-50% แล้ว เพราะทั้งเด็กไทยที่แข็งแกร่งขึ้น และพวกเขาก็มีโค้ชที่มีฝีมือด้วย มันยิ่งดูยากขึ้นไปอีก ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงโค้ชอ๊อดในเรื่องนี้ว่า โค้ชเกียรติพงษ์อาจจะเก่งนะ แต่เขายังไม่เคยเจอตู้เย็นในช่วงเวลาที่ดีที่สุด และนั่นอาจจะทำให้เขาเสียความมั่นใจในการทำทีมชาติไทยไปเลย เราคงได้เจอกันในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติเวียดนามจะต้องพยายามในการคว้าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้มาให้ได้ เพราะไม่อย่างนั้นเราคงจะหมดโอกาสไปอีกหลายปี ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ดูเหมือนว่าโค้ชอ๊อดคนนี้จะตั้งเป้าหมายในการพาทีมชาติไทยไปเล่นที่โอลิมปิก ฟังดูแล้วมันยิ่งตลก เพราะฉันจะขอย้ำอีกครั้งว่าทีมชาติไทยไม่มีทางไปโอลิมปิกได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อเรื่องนี้ว่าถ้าโค้ชอ๊อตได้เจอกับทีมชาติเวียดนามชุดนี้ซึ่งก็เป็นชุดที่ดีที่สุดของพวกเราเขาอาจจะเปลี่ยนแนวคิดใหม่ในการตั้งเป้าหมายที่จะไปเล่นที่โอลิมปิก ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ก็ยอมรับนะว่าโค้ชอ๊อตนั้นมีฝีมือแต่ในปัจจุบันวอลเลย์บอลเอเชียนั้นเปลี่ยนไปเยอะมากเกาหลีใต้ก็อ่อนแอลงเทียบเท่ากับอินโดนีเซียส่วนเวียดนามก็แข็งแกร่งขึ้นพอที่จะเอาชนะทีมชาติไทยได้ด้วยซ้ำ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อเรื่องนี้ว่า โค้ชอ๊อตกำลังจะสร้างทีมชาติไทยให้มีเขี้ยวเล็บมากยิ่งขึ้นและทำไมเวียดนามของเราถึงไม่มีโค้ชดีๆแบบไทย ถ้าเรามีโค้ชเก่งๆฉันคิดว่าเวียดนามก็จะสามารถไปถึงระดับโลกได้เช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าทีมชาติไทยพัฒนามาก่อนทีมชาติเวียดนามและพวกเขาก็ใช้เงินมากกว่าเวียดนามหลายร้อยเท่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเขาจะมีโครงสร้างทีมที่ดีกว่าและได้โค้ชที่ดีกว่าเราจะต้องอดทนและเดินไปทีละก้าวซึ่งในตอนนี้มันก็มีแสงอยู่ที่ปลายอุโมงค์แล้ว ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าโค้ชอ๊อตผู้มากับเจ็ดเซียนของไทยในยุคนั้นฉันต้องยอมรับเลยว่าโค้ชและผู้เล่นของไทยทำให้ฉันนั้นดูและติดตามวอลเลย์บอลไทยมาโดยตลอดและแน่นอนว่าเขาก็น่าจะสร้างปัญหาให้กับเวียดนามไม่น้อยถ้าเราต้องเจอกับทีมชาติไทย มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า โอเคฉันก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเขาจะทำทีมชาติไทยได้อย่างที่เขาพูดหรือไม่เพราะฉันก็ยังไม่เคยเห็นทีมชาติไทยไปถึงโอลิมปิกสักครั้ง ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าโค้ชอ๊อตเป็นโค้ชที่เก่งนะแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก่งพอที่จะหยุดตู้เย็นได้หรือไม่เพราะตู้เย็นก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันก็แค่เกมกระชับมิตรเท่านั้นฉันก็มองว่ามันยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ในเรื่องนี้แต่ถ้าทีมชาติไทยได้เจอกับทีมเวียดนามหรือทีมญี่ปุ่นแล้วมีผลงานที่ดีเขาก็น่าจะเป็นโค้ชที่เก่งจริงๆความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวยอมรับในเรื่องนี้ว่า เวียดนามอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดแต่ทีมชาติไทยกลับได้โค้ชอ๊อตมาทำทีมโอ้มันช่างน่าเศร้าสำหรับทีมชาติเวียดนามที่ต้องอยู่ภายใต้เงาของทีมชาติไทยต่อไป มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันคิดว่าเขาก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาขายฝันให้กับคนไทยว่าวอลเลย์บอลไทยนั้นสามารถไปเล่นที่โอลิมปิกได้และฉันก็อยากเห็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามแล้วในตอนนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยมีทั้งดาวรุ่งที่ฟอร์มดี และมีรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ พวกเขาดูมีโครงสร้างทีมที่แข็งแกร่งกว่าเวียดนามเยอะเลย แต่ฉันก็หวังว่าทีมเวียดนามของเราดีพอที่จะเอาชนะทีมชาติไทยได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นั่นทีมชาติไทยนะ ไม่ใช่ทีมชาติจีน หรือทีมชาติญี่ปุ่น เราไม่มีอะไรต้องกลัว ถึงแม้พวกเขาจะมีโค้ชอ๊อดที่เคยคุมทีมชาติไทยเมื่อหลายปีก่อนเข้ามาทำทีม แต่ในปัจจุบันทีมชาติเวียดนามก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า มันจะเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจมาก ถ้าทีมชาติเวียดนามชุดที่ดีที่สุด เจอกับทีมชาติไทยชุดที่ดีที่สุด ฉันอยากเห็นการแข่งขันนี้จัง มันจะต้องตื่นเต้นแน่ๆ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเวียดนาม โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า โค้ชอ๊อดเป็นโค้ชที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทีมชาติไทยในตอนนี้ หวังว่าเวียดนามของเราจะได้เจอโค้ชที่เหมาะสมที่สุดกับทีมชาติเวียดนามบ้าง มันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขาได้เห็นผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่มีฟอร์มการเล่นที่ดูดีขึ้น ภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ๊อด เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดี